I'm on my own, broken and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there.
ก็สวัสดีกันด้วยครับ โอ้โห ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแจกมอด RX เอ้ยไม่ใช่ RX ที่อะไรเป็น R7 นะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู คันนี้ผมไปเอามาจากใน GTA Insight แล้วเห็นมันสวย ผมก็เลยมาโมนะครับ แต่เครดิตคนทำผมจะทิ้งไว้นะครับ ก็ผมเอารถเข้ามาก็มาดัดแปลงเอาไฟเลี้ยว เอากระจกออกเอาท้ายออกนะครับ แล้วก็ทำชิวให้มันโด่งๆขึ้นประมาณนี้ แล้วก็จะมีตามนี้เลยนะครับ คนทำเขางานเนียนมากเลยนะ อันนี้ผมมาโมต่อนะ ผมไม่ใช่เจ้าของรถ ก็จะประมาณนี้เลยนะ งานรถคนทำ ช่วย <laughs> ใครมายืนแอคนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ท้ายก็เหมือน R6 เลยนะ R7 ตัวใหม่เลยนะครับ คันนี้ ผมก็จะมีท่าขับมาให้ด้วยนะครับ ท่าขับ แต่ว่าเสียงก็ไปหาโหลดกันเอาเอง โอ้ดูดิ งานเนียนมากเลยนะคันนี้ คือแบบมันสวยอะ สวยเลยแหละคันนี้ ดูดิ รายละเอียด ปั๊มเบรกเป็นอะไรเนี่ย ของเดิม ชิลผมดัดเพิ่มนะ พอได้ไหม ชิล ระดับไม่นี่ชิล ผมดัดเพิ่มนะ ถ้าเป็นของเดิมมันจะชิลมันจะต่ำกว่านี้ประมาณนี้ มันจะมีรอยอยู่นะครับเนี่ย เย้ ความเร็ว8นี่อีนี่คันหนึ่ง โอ้ขอบคุณมากเลย คนนั้นเขามาช่วยจอดรถให้ แต่โชคตอนแรกมันบั๊กนะ โชค เดี๋ยวนะให้ดูก่อน ไหนวะ ตอนแรกโชคมันบั๊ก มันทะลุอะ ตอนนี้หายยัง แก้ไปก็ได้อยู่นะ แก้ไปแล้ว แล้วสูบ โอ้โห 2สูบนะคันนี้ เอาไว้ถ่ายรูปแอคเท่ๆนะคันนี้ โอเค แฮนด์ทะลุถังไว้ อันนี้แฮนด์ไม่ได้บั๊กนะ มันจะมีคันหนึ่งอะ ZX10 มั้ง แฮนด์มันทะลุถังที่ผมแจกไว้คลิปแรกๆเลยอะ แต่คันนี้ก็เนียนมากเลยนะคนทำ มี quickshift ไหม มี quickshift ด้วยนะ ถือว่าเนียนจริงคันนี้ คันนี้โคตรเนียนอะ เนียนแบบเนียนมาก โชว์ <laughs> โอ้ยเต้นอะไรตรงนี้วะเนี่ย อะไรวะ ก็จะมานี้เลยนะครับ แล้วคันนี้ เทียบไม่ติด โอ้โห ENB 3.0 นั่นก็สวยเกิน รถมันมี2สีครับ มีสีดำอย่างนี้เลย แล้วก็ มีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสองแบบ เก็บตกเลย เมื่อกี้ลืม เพิ่งรู้ว่ามันมี2สีนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะ สีดำเพียวๆเลยนะเนี่ย ยังไง โคตรเท่คันนี้สีดำแบบ เมี่ยมๆเลยดูดิ เหมือน R1 เลยนะครับ แต่มันคือ Yamaha R7 นี่ รูปนี้ก็ได้ ถ่ายรูป นี่ อีกสักช็อต อีกสักช็อต ซูม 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 ซูม